สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจขอแนะนำ 15 ซีรีส์วายของไทย ที่ไม่ดูไม่ได้แล้วบอกเลยนะคะว่าปังทุกเรื่องแน่นอน แต่จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้น เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ อันดับที่ 1 วิศวะมีเกียร์นะเมียหมอ เรื่องราวความรักของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์กลุ่มหนึ่ง ที่เกิดขึ้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว และดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยากให้ความรักครั้งนี้จบลง บาเป็นคนแรกของกลุ่มที่โดนความรักพุ่งชน โดยคนที่หอบความรักมาให้บาคือกันนักศึกษาปีหนึ่งคณะแพทยศาสตร์กันขยันส่งความหวานให้บาตามจีบจนใครๆก็ต่างอิจฉา และบาเองก็ตกหลุมรักกันแต่ความรักที่หวานชื่นของคู่นี้กลับทำให้มาก รุ่นน้องของบาเจ็บปวดเพราะถูกบาปฏิเสธ มากคิดจะทำให้บาเลิกกับกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อสามารถรับชมได้ในซีรีส์วิศวะมีเกียร์นะเมียหมอ อันดับที่ 2 จูบสุดท้ายเพื่อนายคนเดียว ในซีรีส์เป็นเรื่องราวการกลับมาอีกครั้งของคู่พีทและก้าวที่มาพร้อมความรักที่โตขึ้นไปอีกขั้น เมื่อความรักของพวกเขาถูกทดสอบจากนนลูกศิษย์ที่มาเรียนพิเศษกับก้าวที่เข้ามาคั่นกลางความสัมพันธ์ จนทำให้พีทและก้าวเข้าใจผิดกัน รวมถึงความลับที่ทั้งคู่แอบคบกันก็กำลังถูกสงสัยจากทั้งเพื่อนๆและครอบครัว ก็ยิ่งเป็นตัวแปรให้ความรักของทั้งคู่เริ่มสั่นคลอน ส่วนหมอกหนุ่มเลือดร้อนที่ชอบมีเรื่องชกต่อยไปทั่ว จนซันพี่ชายของเพื่อนสนิทได้รับผลกระทบบ่อยๆซันเลย ยื่นคำขาดให้หมอกเปลี่ยนแปลงตัวเองและมาทำงานกับเขาที่ร้านกาแฟ จากที่ไม่ถูกกันต้องมาทำงานใกล้ชิดกัน จนความรู้สึกของทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อยท่ามกลางความสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกของพวกเขากันแน่ สามารถรับชมได้ในซีรีส์จูบสุดท้ายเพื่อนายคนเดียว อันดับที่ 3 จะรักก็รักเหอะ ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของเจมส์และอิดที่กลัวความรักจะถูกเปิดเผยเนื่องจากต้องเผชิญหน้ากับคำสั่งห้ามมีความรักของบริษัทผู้จัด และบาสนักแสดงที่เล่นเป็นคู่จิ้นกับอิดก็เริ่มเบื่อหน่ายกับวงการ boy love ที่นอกจากจะต้องรับมือกับการทำศัลยกรรมและการควบคุมอาหารแล้ว ที่แย่ไปกว่านั้นคือต้องทนรับการถูกล่วงละเมิดทางเพศจากผู้จัดทางด้านมาโคเพื่อนสนิทของเจมส์หลังจากรับรู้ถึงความรักระหว่างเพื่อนสนิทกับอิดแล้ว หัวใจก็แตกสลาย พอได้รู้เรื่องราวของบาส ทั้งสองคนก็ร่วมเดินทางไปสู่เส้นทางแห่งการเยียวยา เรื่องราวจะลงเอยอย่างไร เอาใจช่วยกันได้ในซีรีส์ จะรักก็รักเหอะ อันดับที่ 4 นิติแมนแฟนวิศวะ หากบทกฎหมายจะตีความให้ทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศสภาพใด ก็คงไม่แปลกอะไรถ้าหนุ่มนิติแมนบีบอมจะเกิดความประทับใจและตกหลุมรักหนุ่มวิศวะอย่างจิน เรื่องราวความรักวุ่นๆของบีบอม หนุ่มหล่อคณะนิติศาสตร์ผู้ชอบการเก็บตัว แต่ดันต้องมาตกหลุมรัก ให้กับจินเดือนมหาวิทยาลัยตัวท็อปคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่เข้าใจผิดคิดว่าเขานั้นคือมือที่สามผู้แย่งอิม แฟนสาวสุดน่ารักคนล่าสุดไป ในช่วงเวลาที่จินกำลังอกหักและสับสนหัวใจ บีบอมก็พยายามเดินหน้าสานสัมพันธ์ต่อจนก่อให้เกิดความใกล้ชิดที่มากกว่าเพื่อนกัน โดยได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทของจิน สามารถรับชมได้ในซีรีส์นิติแมนแฟนวิศวะ อันดับที่ 5 พระจันทร์มันไก่ จิมเจ้าของร้านข้าวมันไก่ยามค่ำคืนที่เปิดให้บริการกับคนทุกวัย แล้วในคืนหนึ่งโชคชะตาก็พัดพาทำให้เขามาพบกับเหวิน ชายหนุ่มที่บังเอิญแวะมาฝากท้องกลางดึกที่ร้านข้าวมันไก่เที่ยงคืนแห่งนี้ และเกิดกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยากจะเข้าใจ ซึ่งทำให้อะไรอะไรเปลี่ยนแปลงไปหมด ไม่ว่าจะเป็นจินหรือเวิร์นหรือแม้กระทั่งคนรอบๆตัว เรื่องราวจะลงเอยอย่างไร สามารถติดตามรับชมได้ในซีรีส์พระจันทร์มันไก่ อันดับที่ 6 น้องชายนายเสื้อช็อป ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของตินเด็กม.4 ที่ใครๆก็มองว่าเป็นเด็กเนิร์ดเพียงเพราะว่าตินใส่แว่น วันแรกของการเปิดเทอมก็เกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นเพราะตินดันเดินชนกับชายคนหนึ่ง ซึ่งเขามีชื่อว่ามืด เรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงเริ่มขึ้น สามารถรับชมได้ในซีรีส์น้องชายนายเสื้อช็อป อันดับที่ 7 ศิลปะหลงกล เมื่อหินเด็กจากอุตรดิตถ์หน้าใสวัย 18 ปี สอบติดคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกูลวิภักษ์ในกรุงเทพได้แบบงงๆ พร้อมเพื่อนสนิทอย่างนายเพลงที่ดันติดคณะวิศวะไปอีกคนทำให้ทั้งคู่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจขึ้นมาสัมภาษณ์อย่างเร่งด่วน แต่เจ้ากำหอในของคณะศิลปกรรมศาสตร์ดันเต็มพอดี หินจึงถูกจัดให้ไปพักหอในของคณะวิศวะร่วมกับเพื่อนสนิทอย่างเพลงแทน ซึ่งหอ 13 นี้ก็มีคำล่ำลือถึงความแปลกแสนแปลกของผู้คุมหอ แต่เมื่อหินเข้ามาอยู่ได้หลายวันเขากลับไม่เคยเจอผู้คุมหอที่ว่าเลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในซีรีส์ศิลปะหลงกล อันดับที่ 8 คุณหมอครับผมมารับวิญญาณคนไข้ ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของประการพิทักษ์จิติ เป็นหมอผ่าตัดที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในโรงพยาบาล เขามีพรสวรรค์พิเศษในการมองเห็นยมทูตตนหนึ่งที่เขาตั้งชื่อให้ว่าตั๋วผีทุกครั้งที่ตั๋วผีปรากฏตัวขึ้น เขามักจะมาพร้อมกับตั๋วในมือมายืนรอรับวิญญาณคนไข้อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามของเตียงผ่าตัดอยู่เสมอ และแน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่หมอนี่ปรากฏตัวขึ้นมา ปราการก็แทบจะมั่นใจได้เลยว่าต่อให้ทุกอย่างราบรื่นแค่ไหน การผ่าตัดครั้งนี้จะต้องจบลงที่ความตายตัวผีกลายเป็นคนที่ประการไม่อยากเจอที่สุดในชีวิต แต่โชคชะตาก็ยังกลั่นแกล้ง เมื่อตัวผีดันกลายเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา สามารถรับชมได้ในซีรีส์คุณหมอครับผมมารับวิญญาณคนไข้ อันดับที่ 9 แอบจองรักเดอะซีรีส์ เมื่อรุ่นน้องคนหนึ่งแอบรักรุ่นพี่คนสนิทแต่ไม่สามารถบอกออกไปได้ วันเวลาที่ผ่านๆไม่ได้ทำให้ความรักที่มีอยู่ล้นใจลดน้อยลงเลย เขาจะต้องเก็บความรู้สึกนั้นไว้อยู่เพียงข้างเดียวอีกนานเท่าไร มาเอาใจช่วยกันได้ในซีรีส์แอบจองรักเดอะซีรีส์ อันดับที่ 10 ขั้วฟ้าของผม เมื่อการต้องขึ้นดอยแบบเฉพาะกิจของหมอขั้วฟ้าทำให้เจอกับปรินครูอาสาที่ต่างคนต่างไม่ชอบขี้หน้ากันตั้งแต่แรกเจอ แต่ยิ่งทะเลาะกันเท่าไหร่กลับยิ่งทำให้พวกเขาเข้าใจกันมากขึ้น คนสองคนที่ต่างกันกับบรรยากาศบนดอยที่แสนจะโรแมนติกและเป็นใจ สุดท้ายแล้วความรักครั้งนี้จะดำเนินไปอย่างไร สามารถรับชมได้ในซีรีส์ขั้วฟ้าของผม อันดับที่ 11 รักกันวันโลกแตก ในซีรีส์เล่าเรื่องราวบนคอนเซปต์ที่ว่า ถ้าคุณเกิดตกหลุมรักใครสักคนแต่อีก 13 วันข้างหน้าโลกกำลังจะแตกคุณจะทำอย่างไร โดยเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นท่ามกลางข่าวลือว่าโลกกำลังจะแตกอาจนักศึกษาหนุ่มคณะบริหาร เขาเป็นขวัญใจของใครหลายๆคน แต่ทว่าอุบัติเหตุบางอย่างทำให้อาจสูญเสียความทรงจำไปชั่วขณะ เขาต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับก๊อฟหนุ่มนักศึกษาแพทย์ปี 4 ที่มีแต่ปัญหารุมเร้า โดยเฉพาะเรื่องของความรัก ก๊อฟเป็นคนขี้หึงและลึกๆแล้วเขากำลังมองหาใครสักคนที่รักเขาจริง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรสามารถรับชมได้ในซีรีส์ รักกันวันโลกแตก อันดับที่ 12 ทริอาช เรื่องราวของตินแพทย์ประจำบ้านปี 3 ที่ทั้งเก่งและเข้มงวด วันหนึ่งเขาต้องเจอกับเคสนักศึกษาหนุ่มที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ พร้อมๆกับลุงขับซาเล้งคู่กรณีที่อาการสาหัส ถือเป็นทริอาชสีแดงทั้งคู่ แต่เขาไม่สามารถช่วยชีวิตทั้งสองคนเอาไว้ได้ หลังจากลงเวรตินกลับห้องพักแพทย์เพื่อพักผ่อน แต่เมื่อตื่นขึ้นมากลับพบว่าชีวิตของเขาติดอยู่ในลูปเวลา พบเจอเหตุการณ์ซ้ำเดิม เจอเคสนักศึกษาหนุ่มและซาเล้งคนเดิม หนทางเดียวที่จะช่วยให้เขาหลุดออกจากลูปเวลาคือการช่วยชีวิตนักศึกษาคนนั้นให้รอดจากความตายมาเอาใจช่วยได้ในซีรีส์ ทริอาช อันดับที่ 13 ร้ายนักนะรักมาเฟีย คิมคนที่ผิดหวังจากความรักครั้งแรกและเขาที่ผิดหวังจากรักในทุกครั้ง แต่โลกก็วนให้กมล มาเฟียหนุ่มรูปหล่อน่าเกรงขามมาเจอกันกับคิม ด้วยความต่างที่ไม่เหมือนกัน รสนิยมที่ต่างกัน แต่พออยู่รวมกันแล้วกลับเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ ร่วมกันหาความเข้ากันของเขาทั้งคู่ได้ในซีรีส์ร้ายนักนะรักมาเฟีย อันดับที่ 14 ฉันนี่แหละนายอาทิตย์ ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของซัน เด็กหนุ่มที่มีอาชีพรับจ้างทวงหนี้ที่ดวงซวยทำงานพลาดทุกครั้ง จนได้รับมอบหมายภารกิจให้ไปจัดการทวงเงินจากลูกหนี้คนสำคัญเป็นภารกิจสุดท้าย เพราะถ้าหากเขายังทำไม่สำเร็จอีก ซันคงต้องลาจากวงการนี้จริงๆ เพื่อพิสูจน์ความสามารถ ซันจึงเดินทางไปยังเกาะอาทิตย์ตามคำสั่งเรื่องราววุ่นวายจึงเกิดขึ้น มาเอาใจช่วยกันได้ในซีรีส์ ฉันนี่แหละนายอาทิตย์ อันดับที่ 15 มังกรกินใหญ่เดอะซีรีส์ จะเกิดอะไรขึ้นหากการรีโนเวทผับแห่งหนึ่งเพราะเหตุผลที่ว่าอยากลืมเรื่องราวแย่ๆที่พลาดพลั้งหลับนอนกับคู่อาริก ใหญ่และมังกรในอดีตเคยเป็นเพื่อนรักกัน แต่ถ้าว่าเวลานี้กลับกลายเป็นเกลียดกันเข้าไส้เจอกัน ที่ไหนต้องมีปัญหากันทุกที และปัญหาที่ใหญ่กว่าทุกรอบนั่นคงไม่พ้นความผิดพลาดที่ใหญ่และมังกรหลับนอนกัน จนทำให้ใหญ่อยากที่จะรีโนเวทผับของตนเพราะอยากลบเรื่องราวที่เกิดขึ้น นั้นทำให้ใหญ่และมังกรได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในฐานะลูกค้ากับสถาปนิก ความใกล้ชิดสู่ความหวั่นไหวความเกลียดชังจะกลายเป็นความรักได้หรือไม่ ติดตามรับชมได้ในซีรีส์มังกรกินใหญ่เดอะซีรีส์ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ 15 ซีรีส์วายไทยที่ไม่ดูไม่ได้แล้ว ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ EP หน้าเจจะมาแนะนำเรื่องอะไร โปรดรอติดตามรอรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เจต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ สวัสดีจ้า